ทราบหรือไม่ว่าคุณสามารถสนุกกับเพลงและวิดีโอที่อยู่ใน PC ที่บ้านของคุณได้ แม้ขณะนั้นคุณจะไม่ได้อยู่ที่บ้านก็ตาม เพียงแค่เปิดการทำงานของ Remote Media Streaming ในโปรแกรม Windows Media Player 12 เพื่อทำให้ Media Library ของคุณสามารถเรียกใช้งานได้จากบนอินเทอร์เน็ต Remote Media Streaming จะทำงานได้บน PC ที่รัน Windows 7 เท่านั้น ซึ่งในครั้งแรกที่เรียกใช้งาน คุณจำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอน Set Up ที่สั้นกระชับและรวดเร็ว แค่นี้คุณก็พร้อมใช้งานแล้ว ครั้งต่อไปเมื่อคุณนำโน้ตบุ๊กไปนอกบ้าน คุณก็ยังจะสามารถเห็นรายชื่อเพลงและวิดีโอใน Media Library ได้ และแค่คลิกก็ได้สนุกแล้ว